พี่ดาว
อ๋อผู้ปกครองมาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ดาว ทำไมพี่ดาวมานั่งตรงนี้
ไอ้ดาว ไอ้ดาวรอด้วย ไอ้ดาวเดี๋ยว แกจะรีบไปไหนวะ พยาบาลก็บอกอยู่ว่าลินยังไม่ออกจากโรงพยาบาลอ่ะโอ๊ยเดี๋ยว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 
นี่มันต้องบ่ายแล้ว ฉันมีธุระสำคัญต้อง รีบไปทำต่อ ไปเยี่ยมลินเถอะ
เดี๋ยว แกแน่ใจเนาะว่าจะไปเยี่ยมดินอะ
ฉันแน่ใจ ฉันอยากเจอริน ฉันอยากขอโทษรินอีกสักครั้งหนึ่ง ถ้ารินจะด่าจะว่าฉันยังไง ฉันก็รับได้ ถ้ามันจะทำให้รินรู้สึกดีขึ้น
นางเอกจริงๆ ก็ขอให้มันดีขึ้นอย่างที่แกคิดแล้วกัน
ระวังหน่อยนะคะ คนไข้อารมณ์ไม่ค่อยดีค่ะ
ริน ลิน พี่มาเยี่ยม พี่เอา ขนมที่ลินชอบมาฝากด้วยนะ
สะใจแกแล้วใช่ไหม สะใจแกแล้วใช่ไหมที่หน้าฉันเป็นแบบนี้ ฉันไม่มีวันสวยเท่าแก คุณสงกรานต์ คุณสงกรานต์ไม่มีวันรักฉัน
BUGABOO อินเตอร์